กลับเข้าสู่รายการ Bonus Life นะคะ เมื่อกี้นี้ฟังพี่นิดสนทนาโห
ใช่แล้วคอนเสิร์ตบ้านเมืองสวยด้วยเสียงเพลง ต้องไปหาซื้อบัตรอะอยากไปดู
อืม ใช่ไหมคะ
นะต้องรับรองว่าเพราะแน่ๆนักร้องแต่ละคนมีคุณภาพทั้งเลยอะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงของ Bonus Health นะคะอยากจะถามพี่นิดนิดนึง
ค่ะ
พี่นิดเช็คสุขภาพบ้างไหมคะเนี่ย
ทุกปีค่ะ
แล้วต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะพี่นิด
เวลาเช็คสุขภาพประจำปีส่วนใหญ่ ทั่วๆไปแน่นอนทุกคนต้องทำก็คือว่า
อืม
อดน้ำและอาหารหลังเที่ยงคืน
ค่ะ อืม
นะคะเพื่อจะได้ตรวจเลือดหาค่าต่างๆจากเลือดถ้าเกิดต้องการจะตรวจอะไรมากกว่านั้นก็ต้องตามคำแนะนำแพทย์อย่างเช่นใครที่จะต้องตรวจลำไส้ประจำปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อตรวจมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็จะต้องงดอาหารตั้งแต่6
อืม ค่ะ
โมงเย็น
อืม
จะต้องไม่ทานอะไรที่เป็นผักจะต้องทานยาระบายอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมาย
อืม ดีเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปฟังคำแนะนำจากแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีกันค่ะ
เออดีค่ะดีค่ะ
ช่วง Bonus Health ทิปสาระเพื่อสุขภาพ การใช้ชีวิตของคนวัยทำงานในปัจจุบันนี้ แม้ว่าคุณจะดูแลสุขภาพของคุณอย่างเต็มที่แล้วก็ตาม ยังมีความจำเป็นสำหรับคนบางประเภทที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคสูง สมควรที่จะได้พบกับแพทย์เพื่อตรวจร่างกาย สถานพยาบาลหลายแห่งจึงจัดรายการตรวจสุขภาพ ทั้งการตรวจหาโรคหัวใจ การตรวจหาโรคมะเร็ง ในวันนี้คุณหมอก็มีคำแนะนำดีๆสำหรับผู้ที่ต้องการตรวจสุขภาพไปชมกันครับ
การตรวจสุขภาพคือการค้นหาโรคแต่เนิ่นๆนะครับ หลายคนเข้าใจว่าการตรวจสุขภาพเป็นการเช็คสุขภาพ ดูว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพเป็นอย่างไร แต่จริงๆแล้วการตรวจสุขภาพคือการค้นหาว่าเรามีโรคอะไรหรือเปล่านะครับ เป็นการค้นหาโรคที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับมิใช่การป้องกันโรคแต่อย่างใดนะครับ มีหลายคนถามว่าเมื่อถึงอายุถึงวัยหนึ่งเนี่ยจำเป็นต้องตรวจสุขภาพหรือไม่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือการดูแลสุขภาพของตนเอง รักษาร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การบริโภคอาหาร แล้วก็การลดปัจจัยเสี่ยงนะฮะเช่นการดื่มแอลกอฮอล์การสูบบุหรี่ อันนี้เนี่ยสำคัญที่สุด ส่วนเมื่อใครที่มีอาการนะครับ หรือว่ามีปัจจัยเสี่ยงในครอบครัวนะฮะอันนี้ควรจะมาตรวจเช็คหาโรคมาค้นหาโรคแต่เนิ่นๆมาตรวจสุขภาพนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับในคนที่มีความเสี่ยงสูงมีประวัติในครอบครัวนะครับเช่นโรคเบาหวานนะครับอาจจะมาตรวจเมื่ออายุยังน้อยนะครับ ใครที่มีประวัติในครอบครัวมีไขมันในเลือดผิดปกติอาจจะมาตรวจตั้งแต่อายุยังน้อยหากว่าท่านมีความอ้วนร่วมด้วยหรือน้ำหนักเกินร่วมด้วยนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับแล้วก็ในเมืองไทยของเรานะครับกระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้ว่าประชาชนที่อายุมากกว่า 35 ปีควรจะได้รับการคัดกรองเรื่องของความดันโลหิตนะครับในการวัดความดันโลหิตตั้งแต่อายุ 35 ปีขึ้นไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับปัจจัยเสี่ยงของแต่ละบุคคลนะครับ การตรวจสุขภาพควรจะตรวจอะไรบ้างเนี่ยขึ้นอยู่กับอายุด้วยนะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยเสี่ยงด้วยนะครับถ้าอายุยังน้อยไม่ค่อยมีปัจจัยเสี่ยงนะครับก็อาจจะตรวจเรื่องของความดันโลหิตนะครับแล้วก็ตรวจเรื่องของน้ำหนักส่วนสูงนะฮะแล้วก็ตรวจร่างกายโดยแพทย์ก่อนที่จะตรวจร่างกายเนี่ยต้องซักประวัติก่อน ว่ามีความเสี่ยงอะไรบ้างนะครับสุขภาพตอนนี้เป็นยังไงมีอาการอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็ค่อยๆเลือกตรวจ ตามประวัติตามความเสี่ยงนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ การเตรียมตัวก่อนไปตรวจสุขภาพนะครับควรจะ อดน้ำนะครับ อดอาหารอย่างน้อย 9-12 ชั่วโมงนะครับเพื่อเตรียมตัวไปตรวจสุขภาพ แต่อาจจะดื่มน้ำได้เล็กน้อยนะครับถ้าเกิดว่าหากท่านใดที่อดอาหารแล้วเกิดเพลียนะครับแล้วก็การรับประทานอาหารในช่วงนั้นแนะนำว่าควรจะรับประทานอาหารเหมือนปกตินะครับถ้าหากว่าท่านไปควบคุมอาหารในช่วงนั้นผลตรวจที่ออกมามันจะเป็นค่าที่ ดีเกินจริงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะรับประทานอาหารปกติอย่างที่ท่านเคยรับประทานอาหารมาแล้วเรามาดูกันสิว่าผลเลือดจะเป็นอย่างไรนะครับ สิ่งที่อยากจะฝากผู้ชมทางบ้านนะครับว่าการตรวจสุขภาพเนี่ยไม่ใช่เป็นการป้องกันโรคนะครับเพียงแต่ค้นหาโรคที่เรามีโรคอยู่แล้วเกิดขึ้นนะครับสิ่งสำคัญก็คือว่าการที่เราไปตรวจสุขภาพแล้วผลออกมาปกติแล้วก็ไปหลงดีใจอยู่กับค่าที่มันปกติก็เลยทำให้ไม่ดูแลสุขภาพจนมันเกิดโรคขึ้นมาแล้วไม่สามารถจะรักษาให้กลับมาเป็นปกติได้นะครับสิ่งสำคัญคือการดูแลตนเองอันนี้สำคัญที่สุดนะครับมากกว่าที่จะไปพึ่งกับค่าแลบหรือค่าตรวจทางห้องปฏิบัติการบางตัวที่เราไปหลงอยู่กับมันนะครับ เดี๋ยวในตอนต่อไปนะครับเรามาดูกันว่าตรวจหามะเร็งเนี่ยตรวจได้จริงหรือไม่นะครับแล้วต้องตรวจอย่างไรนะครับติดตามกันตอนต่อไปนะครับ
ชีวิตเด็กที่เกิดมา
มีอะไรให้เรียนรู้รออยู่อีกมากมาย
หากได้เติบโตและทำตามความฝัน เขาก็จะมีอนาคตที่สดใส
แต่เด็กที่เป็นโรคตับระยะสุดท้าย พวกเขาอาจไม่มีโอกาสถึงวันนั้น
ชีวิตของแม่ก็คืออยากเห็นลูกได้เติบโต
ขอเชิญร่วมบริจาคในโครงการปลูกถ่ายตับจากพ่อแม่สู่ลูก โดยมูลนิธิรามาธิบดี